บอกว่าซี่ลวดไม่เงานะครับนี่ เพิ่งใส่ได้เดือนกว่าๆนะครับนี่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับนี่ อันเก่านะครับของ อะไร โยโก้นะครับ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนไปใช้ของยากูโซ่เลยนะครับนี่ เงาวับเลยทีนี้ โซ่เขียวด้วย อ่ะโซ่สี จะใส่บางโซ่ รู้คนเดียวก็พอ เฮ้ย